มันก็ไม่ได้ผลนะดิต้องกินต่อเนื่อง เปลืองเหรอ <laughs> อ่ะ อ้าวพี่เจน สวัสดีค่ะ วันนี้เอาราคาเบาๆให้คุณพี่ก่อน 1,500 พอจ้ะ ใครรับรีวิวนะคะลูกค้า พิมพ์รับรีวิวได้เลยได้ทุกตัวจ้ะ 1,500 บาท พี่ๆโอนแต่ค่าสินค้าพอนะคะ ป้ายโลกนะ มือเลนี่ดำกว่าตัวจริงอีกนะ ป้ายโลก 1,500 ต้นทุนอ่ะประมาณ6 บาทคุณพี่ ต่อไปรีวิวงานอะไรอีกยังไม่รู้เลยคุณพี่เดี๋ยวคิดก่อน เอาจะดูอะไรกันดี
ไม่ได้คิดมานะพี่นะ
<laughs> อันนี้ลงเมื่อวานไง ก็เลยแบบอ่ะ เอาสักหน่อย กางเกงอย่างดีเนาะ
ว่าจะรีวิวขาสั้นจิงโจ้นะ
กางเกงขาสั้นดีกว่า ไม่ได้รีวิวนานละ ลงใหม่ยังไม่ได้เปิดรีวิวเลยลูกค้า อุ้ยตัวนี้สวยจังเลย รุ่นนี้ 1,500 บาทเป็นงานรวมเนื้อผ้านะคะพี่จ๋า ขอคนที่ขายไซส์ใหญ่นิดนึงเนาะ ไซส์เริ่มประมาณ L ถึงประมาณ 3XL 4XL ได้เลยนะคะ ราคาเบาๆคุณพี่
ผ้าดีนะ
ลงสดๆเลยเมื่อวานใครดูลงของบ้างดูดิพี่เห็นไหมเนี่ยหัวผ้า
ฉันว่าแล้วฉันจับไปฉันว่ามันคือลินิน
อะไร
ลินินอย่างสะอาดเลย เนี่ยพี่ ลินิน 100% เห็นปะ
เรนินขายได้แพงนะ คอสะอาดอยู่เด้อ ใครรับนะพี่จ๋าพิมพ์รับมาเลย เอาเพิ่มอีกเปล่า
มันรวมเนื้อผ้านะคะ
เอาเพิ่มอีกไหม อุ้ยตัวนี้ก็สวยอ่ะ ดูดิ เนี่ยสวยนะ
เชิ้ตสีพื้นก็สวย
เอาไปแยกเป็นแบบมินิมอลอะไรอย่างงี้ อารมณ์นี้ หน้าร้อนอ่ะพี่ขายแบบดีมากเลยอ่ะเสื้อ oversize อ่ะ
ต้นทุนถูกสุดๆไปเลยนะรุ่นนี้
ประมาณ 6 บาทเอง 6-7 บาทไม่ถึง10 บาทตัวหนึ่ง ขายตัวละ50 100ตัวก็5,000แล้วพี่เอ้ย
ขายแบบไม่เครียดนะ
50 บาทพอ
ขายแบบเอ้ย
แล้วหัวจริงๆอะหัวอย่างเงี้ยขายได้แพงเนาะเนี่ยพี่ดูดิ
แป๊บเดียวก็คืนทุนแล้วนะคะ รุ่นนี้เอาไปถูกๆพอ
ต้นทุนมันแบบ ถูกอะพี่
แล้วงานดีด้วยนะ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้ 10% บวกลบพี่จ๋า
เนี่ยดูสิ
โอ้สวยเนาะออกเป็นแนวผ้าฝ้ายนะแบบเนี้ย
ตัวนี้ ผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% ลายดอกทั้งตัว
มันมีทุกผ้าเลยคุณพี่
อุ้ยแขนน่ารัก เอาไปรีดหน่อยเดียว
นิดเดียวพอแต่ว่าต้องเป็นคนที่ขายงานไซส์ใหญ่นะคะ
เนี่ย
ไซส์เล็กไม่ต้อง <laughs> ไซส์เล็กไม่แนะนำนะคะรุ่นนี้สำหรับคนที่ขายงานแบบไซส์ใหญ่หน่อย
ขอ
1,500ต้นทุน 6-7 บาทไปขายเลยตัวละ50
คนชอบใหญ่ๆ
เล็กๆไม่ฮะใหญ่ๆชอบ
สกอตจ้ะ
รับรีวิวเอาได้ค่ะเอ้าคอมเมนต์มันไม่ขึ้นอ่ะเธอ
อันนี้ปัก ตรงนี้น้องปักเหมือนเป็นตาสมอเลยเนาะ
อุ๊ย
ฮะ
มีคนด่าฉันอะ
ใครด่า
เธอมาช่วยฉันหน่อยสิ
พี่โจ๊กเหรอ
ขอดูรีวิวหน่อยครับป้า
<laughs> ก็เขาพูดอยู่ไงเมื่อกี้ว่าเขาจะมาด่าในไลฟ์
452จิงโจ้เพิ่งลงเมื่อวานคุณพี่สั่งได้เลยนะ 2,200 จ้า กระสอบหนึ่งกี่ตัวหรอ
พี่โจ๊กเนี่ยนะ
กระสอบหนึ่ง45 โลประมาณ200ถึง220ได้ค่ะ
เขาเนี่ยนะ
ฉันตกกระจายเลยอ่ะเธอ
เรียกป้าทีหลังนะจะ
เนี่ยมาดูดิ
เมื่อกี้
ฉันไม่เห็นโปรไฟล์เมื่อกี้ฉันก็อะไรใครป้าป้าวะ พาพิมพ์ผิดหรือเปล่า
ดูเขาพูด เขามาถึงเขาก็แบบ สร้างศัตรูเลยนะเว้ย
เปิดอีกไหม ไม่เปิดแล้วลูกค้าเราจะเปิดวันละ1กระสอบนะคะ
แก จะเปิดสลับงานนะคะลูกค้าจ๋า
สลับไปเรื่อยจ้ะ ลูกค้าสั่งลูกใหม่ได้เลยลงเมื่อวานพร้อมกันเลยสดๆร้อนๆใครดูเราลงของเมื่อวานเราลง2คัน
ว้าวดูสิคะปักค่ะ
2คันลงจริงไม่ได้น้ำลาย อุ้ย กระเซ็นมานี่เลยน้ำลาย ลงจริงๆพี่ทำไมต้องไลฟ์ให้ดูเพราะว่าจะได้
อุ้ยดูดิโคตรน่ารักเลย
ลูกค้าจะได้รีบมาซื้อของเราพรุ่งนี้ลงอีก <laughs> พรุ่งนี้ลงของอีกนะเลย
พรุ่งนี้ลงของอีกจ้า ของเยอะบอกแล้วของมันเยอะจัด
ยังไม่หมดเลยจ้ายังลงไม่หมดรถเลยนะจ๊ะขึ้นไม่พอเต็ม เสื้อยืดยาวแบ่งมาอุ้ยตัวนี้สวย ลูกค้าสั่งลูกใหม่ได้เลยเวลาเราไลฟ์อ่ะเพื่อจะให้ลูกค้าเห็นว่าเฮ้ยของมาแล้วนะมีอะไรมาบ้างนะคะ
เออ
ไม่ได้จะไลฟ์อะไรเลยพี่ไลฟ์บอกลูกค้า
เรียบร้อยแล้วค่ะหนูถ่ายรูปไปแล้วแล้วก็โอนตังแล้ว
จ่ายตังค์ยัง ตัวนี้ชีฟองชีฟองสวยเพราะว่าเข้าใจหัวอกพ่อค้าแม่ค้าบางทีก็รอของกันนานไงพี่
โอ้โหดูสิตัวนี้สวยจัง
เรื่องของเรื่องอ่ะหนูก็ร้อนเงินเหมือนกัน <laughs> พี่ๆก็จะได้รีบมาซื้อของอู้สวยเนี่ย
นี่ ฮาวาย
แนว summer งี้เธอ ใส่ไปทะเลเบาๆนี่น่ารัก
ฮาวาย โอ้โคตรน่ารักเลยตัวเนี้ย
น่ารักมาก
ตัวนี้งาน Wrangler พี่โจ๊กนะวันหลังมาเดี๋ยวจะ
ทำไมวะ จัดการเลยนะ
เอาปืนอัดลมมายิงเลย
<laughs> ปืนอัดลมยิงหนังกระติกยิงตูดเลย
<laughs> ไม่
ออกจะสวยดูดิสวยปะวะเลเสื้อตัวเนี้ย
เรียกป้าได้ไงเนี่ยฮะ
เอาเลหัวล็อกกูเลยมึงเอาจริงๆสวยปะวะ พี่จะไม่ใส่อีกต่อไป
พี่โจ๊กเรียกป้าไม่หรอกมันก็ดูน่ารักเออปกติเห็นใส่แต่เสื้อยืดแล้วพอใส่เสื้อแปลกๆไง มันก็เลยแบบแปลกตาไงแต่มันก็ดูไปวัดไปวาได้อ่ะ
เรียกพี่ป้า โอ๊ย ก็หน้าแก่อยู่นะ
<laughs> ไม่แก่หรอก
โอ้โห ไปวัดไปวามีคนว่าอุ้ยตัวนี้สวยค่ะสีดำแล้วเลื่อมๆนะพี่จ๋า โอ้ย1,500ลูกค้าเอ้ยมาซื้อเร็วพี่
เอาไปเถอะพี่จ๋า
ใช่รอนานมาก รีวายเปิดโชว์เลย
รอของใช่ไหม
ไม่เปิดหรอกงอน
เออ เรียกป้าไปเปิดได้ละ
เอารีวายมาขายถูกซะหน่อยเอฟปะล่ะ
ดูดิ
โจกเอฟปะล่ะ
ขี้เกียจเปิด
<laughs>
ขี้เกียจเปิดอ่ะพี่โจ๊ก
ถ้าพี่โจ๊กซื้อหนูก็กะจะขอไลฟ์เมื่อกี้ถ้าพี่โจ๊กซื้อหนูจะแบบไลฟ์หน้าร้านซะหน่อยนะคะอุ้ยตัวนี้สวย
มีอยู่แค่นั้น
พี่เนี่ยดูดิบางตัวสวยมากบางตัวสวยน้อยนะคะเราไปแยกทำราคาได้เลย อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักเธอดูส
โอ้เธอดูแขนตุ๊กตามากเลย
ิ อุ้ยแขนพอง ขา
แขนพองแขน ตุ๊กตาตุ๊กเตอ
บาร์บี้อย่างงี้
โอ้ โอ้ยงานดีค่ะ
พี่เมฆนับให้หน่อยสิแต่ดูว่ามันน่าจะได้ไม่ถึง230นะเพราะว่ามันออกไซส์ใหญ่เนาะ
แต่ผ้ามันไม่หนานะเว้ย
ลองให้พี่เมฆนับดู
สังเกตดิ รุ่นเนี้ยผ้ามันแบบ
ผ้าบางเนาะ
เออ สวย ถ้าคิดว่า 1,500 คุ้มค่าซื้อเลยนะคะ
คุ้มค่าทุกนาที
ซื้อได้เลยไม่ต้องคิดเยอะพี่จ๋า
ต้นทุน6 บาทพี่เอาขายแบบขำๆเลยตัวละ50ไป100 ตัวพี่ได้5,000 200 ตัวพี่ได้10,000แล้วพี่ลงทุน1,500
จะขายเท่าไหร่ก็ได้แหละอยู่ในใจ
แล้วแต่เราอ่ะพี่เอาคัดหัวผ้าไปขายก่อนก็ได้
<laughs>
น้ำสองก็ขายถูกลงมาหน่อยเนาะ
ราคามันอยู่ที่เราเลยนะของแบบเนี้ย
20 30 อยู่ที่ปากพี่อยู่ที่ปากเรา
เพราะว่าเราไม่ได้ไปแข่งกับใครหรอกเพราะว่ามันเป็นมือสองมันไม่ได้เหมือน
แบบละตัว
กันหมดนะคะไม่ได้แบบโอ๊ยเสื้อนี้ร้านนั้นขายอยู่เท่านี้
ลายเดียวกันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องมีคู่แข่งกับใคร
ใช่ เป็นมือสองนะคะไม่เหมือนใคร ไปแยกเอา
ตัวสวยมากตัวสวยน้อยนะโอ้โห H&M เนี่ยพี่บางคนเจอแบรนด์นะคะก็ไปแยกของแยกขายกันได้อีก เนี่ยมินิมอล มาเสีย
เชิ้ตสีนม
สวยนะลูกค้าเชิ้ตก็ไปแยกใส่ราวเชิ้ตไปเลยอย่างงี้
ชมพูนม
นี่สวยไหมล่ะมินิมอลจ้า
มีทุกสไตล์ในหนึ่งกระสอบนะจ๊ะ
หลากหลายพี่ใครขายเสื้อผ้ามือสองอ่ะเขาจะได้ความหลากหลายนะคะ
เนี่ยดูนะ วินเทจมากตัวนี้
คัดแยกเนอะ
เนี่ยพี่ลายวินเทจ ได้ป้ายอะไรมาเมื่อวานนะ
มาเมื่อวานไง3 ลูกอ่ะ 2,900
รุ่นไหนอะ
ป้ายบอลเหลือง มาฝั่งโน้น
มันเขียนที่มันเขียนแปลกๆอะนะ
นั่นแหละ work pants อะไรนั่นน่ะบ้านบอลเหลือง ขายไปเลย อุ้ยตัวนี้ก็สวยอุ้ยเชิ้ตแบบเชิ้ตสวยมาก
เฮ้ยเสียงเหมียว
โอ้โห
เด้อ
ตัวนี้บอกผ้าสวยจังเลยอ่ะลูกค้าดูดิทรงน่ารักด้วย
โอ้ตัวนี้ก็สวยเธอดู ลายดอกทั้งตัว
เนี่ยพี่บางตัวมันไม่ต้องขาย50นะขาย80ก็ได้อ่ะ80 100
ดิ เอาไปเปิดดูก่อนเอาไปเลือกก่อนเพราะเราได้เลือกคนแรกอยู่แล้ว
อ่ะเนาะ ใช่มันไม่ผ่านการคัดหัวผ้านะคุณพี่
เราดูว่าเอ๊ะอันเนี้ยสวยว่ะ ขายเท่านี้ดีกว่า
แล้วแต่ใจอ่ะอย่างเธอก็ไป F เมื่อวานตัวตั้ง100 กว่าบาทเธอยัง F เลย
149 169ชั้น F จ้ะ
เห็นไหมมือสองนะจ๊ะพี่หัวผ้าเขาจะไปขายกันแพงๆโอ้นี่สวยเลยเห็นไหมเนี่ย
ก็ถ้าอยากได้ตัวสวยเราก็ต้องยอมซื้ออ่ะ
หัวผ้าเนาะ
จองหมดเลยเหรอ ไม่เขาเอาหมดเลยหรือว่าเขา เดี๋ยวหนูค่อยเข้าไปตอบ
เดี๋ยวค่อยดูก็ได้
ดูค่ะ เมื่อกี้เขาคุยแล้วไงบอก
แฟชั่น
ไม่รู้เอา
990 หมดจ้ากางเกงเอวยืดคอตตอนลินินมีค่ะคุณพี่ 2,900 หรือ 1,900 ก็ได้แล้วแต่ป้ายนะคะ โอ้ว้าวนี่สวยสวย
น่าจะเหลือ1,900แล้ว
2,900 หมดแล้วเหรอ
2,900น่าจะหมดแล้วเพราะว่า
อ่ะเหลือ 1,900ที่รีวิวเมื่อวานจ้ะพี่จ๋า
เห็นในเบนซ์
สาวอวบเหมือนกันเนี่ยไปขายคู่กันได้เลย
โอ้ยนาซาป่าวะ
สวยเนาะ เออ
เนี่ยลายดอก
สวยจังรอบนี้ของมาสวยนะพี่
ของเพิ่งลงเมื่อวานนะพี่รุ่นเนี้ย
สดสดร้อนร้อน
ลงเยอะด้วย กองเบลเลอร์เลยเดินไปดูมา
<laughs>
ตกใจเลย เพราะเมื่อวานไม่ได้อยู่ไลฟ์จนจบไง
เมื่อวานไปแรด
ไม่รู้
แต่
ไม่รู้ว่าของมีอะไรมาลงเยอะแค่ไหนไปเดินดูแบบโอ้โห my gosh
อืมหืม เกงสแล็กก็มานะลูกค้า สแล็ก 3 ลูก
กองเบลเลอร์เบอร์เทอร์ เบอร์เต๋อ ซื้อไปลูกหนึ่งได้ผ้ากองเบลเลอร์เลยนะเนี่ยพี่จ๋า
200 ตัวได้นะเนี่ยคิดว่า200ตัวได้คุณพี่
ขายชิลๆไม่ต้องเครียด
เออต้นทุนมันถูกอ่ะพี่ 1,500
ต้นทุนมันถูกแล้วก็ เราลงทุนไม่ได้ลงทุนเยอะด้วยเนี่ยดูดิเสื้อคลุมตัวยาว
อืมมีทุกสไตล์เลยจ้ะ
อันนี้ก็สวยจ้ะ
สวยเนาะเขาแบบแนวผู้ใหญ่สไตล์ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะคุณพี่30บวกอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นคนทำงานเนาะ
เกงหลุด
อือหือ
เกงหลุดตูด
งกอะไรเป็นลมไปแล้วมั้งนั่นอะ
อะไรต้องถือสาพี่นะกางเกงพี่ขาด
เกงในออกแล้ว
ไม่วันนี้ใส่แบบเป็นสเตย์เว้ย
อ๋อสเตย์เหรอ
เออดีนะที่ใส่สเตย์อ่ะ
ไม่นึกว่าอะไรนอนไม่หลับแน่เลยวะ
กางเกงขาด เออ
สภาพอะไรวิ่งเข้าห้องน้ำไม่ใช่นะอ้วกอ้วกแตก
ใส่สเตย์แบบดีนะที่ใส่สเตย์กางเกงขาดว่ะ โอ้โหวินเทจมากตัวนี้
เนี่ยเชิ้ตวินเทจก็ขายได้ราคา ใครจะสั่งลูกใหม่ได้เลยนะคุณพี่ลงสดๆล็อตเดียวกันเลย
เดี๋ยวให้ดูงานว่าแบบออกประมาณไหน แต่มันก็แบบละตัวอยู่แล้ว
แต่ก็รีวิวบ่อยแหละ แล้วตรัวตรัวตรัว ไม่ซ้ำกันเลยพี่จ๋าบางคนก็เอาหัวผ้าไปซักรีดนะ
อืม
หรือบางคนก็รีดอย่างเดียวก็ได้ เมื่อวานนะ ฉันเกือบไม่ได้กลับบ้านเลยนะ
โอ้โหตัวนี้เก๋ไก๋สไลเดอร์โอ้น่ารักมาก ดูดิ
นะผู้ดีอ่ะ
คอแบบ
อะไรล่ะลูกพี่เจนไม่สั่งสอนลูกสาวเลยนะ
หนู ไปเที่ยวไกลเลย ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมหรูหราหมาเห่า ให้ดู หรูมากตัวนี้
หรูหราจนหมาเห่าเลยพี่เอ้ย
สิ หรูหรู เนี่ย เรียบร้อยก็มี
มีทุกสไตล์ในหนึ่งกระสอบเลยนะคะพี่จ๋า ขอคนขายไซส์ใหญ่ไซส์อวบนะ ใครขายไซส์เล็กไม่แนะนำนะคะคุณพี่รุ่นนี้นะ
เนี่ย น่ารักปะ ว้ายตัวนี้เป็นปาดไหล่จ้า
แขนสวยจัง
ปาดไหล่แล้วก็แขนแบบ
แขนกระดิ่ง
บานๆ
นี่อะไรเนี่ยเลย โอ้โหลายชิโนรีตัวนี้สวยมาก
H&M
ดูดิพี่
ไกล
ผ้าดีผ้ามีน้ำหนักเลยอ่ะ
ชีฟองก็มีนะเนี่ย
เนี่ยหัวมันคือหัวผ้านะพี่ๆต้องแบบ ไปแยกอ่ะไปแยกไปคัดอ่ะ
ชีฟอง นี่ค่ะ โอ้โหลายดอก โอ้ย มีทั้งสีพื้นมีทั้งลายนะคะเราไม่ได้ให้ดูแต่ตัว ที่มีลายนะลูกค้าให้ดูทุกตัว
สวยเนาะ ให้ดูทุกตัวพี่ลายเยอะลายน้อยมีลายไม่มีลายเราให้ดูหมดนะคะ
ให้ดูหมดนะ
พี่ๆจะได้แบบเอ้ยดูเนาะในหนึ่งกระสอบมันออกประมาณไหนนะคะ
เนี่ย ให้ดูหมดนะ
บางมันจะยับยับนิดนึงอ่ะมันอาจจะมองไม่เห็นทรงเนาะ แต่ถ้าพี่ๆแบบเอาไปรีดนะคะมันก็จะแบบเห็นทรงเห็นอะไรมากขึ้นนะ
เห็นความงาม ดูตัวนี้เดี๋ยวเธอ โอ้โห
อลัง ปีก
สวยมากแล้วเป็นเสือสีเขียวมรกต เนี่ยอันนี้ก็ดูผู้ดี
โอ้โหสวยเนาะแบบ
มีชาติตระกูล
ออกลายๆอ่ะพี่อาเจอ่ะ
ใส่แล้วแบบเฮ้ยเห
นี่อันนี้เป็นคลุมจ้ะ
มือนซื้อมาแพงอ่ะพี่เหมือนซื้อจากในห้างราคาแบบตัวละเป็นพัน ใส่แล้วดูหรูใส่แล้วดูหรู
คนรวยไงคนรวย
เนี่ยอย่างนี้ก็ คนวัยทำงานออฟฟิศ
ผู้ดีนะ ไปวงไปวัดไปทงไปเที่ยวได้เลย ใครจะไลฟ์สดก็ได้ใครจะขายตลาดนัดก็ได้นะคะคุณพี่แล้วแต่ความสะดวกความสบายของแต่ละคนเลยอุ้ยสวยจังเลยดูดี
อันนี้ก็สวย เนี่ย ปัก เนี่ยลินิน100อีกแล้ว ลินิน 100% ก็มีนะพี่นะ ไปคัดเอาเด้อมันไม่ได้มีแค่เนื้อผ้า ชนิดเดียวนะคะมันรวม
รวม mix and match มาเลยจ้ะ
ชีฟอง คอตตอนลินินโพลี
บางรอบมียีนด้วยนะ
แต่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
น้อยเนาะ โอ้ยนี่อย่างนี้ก็สวยเรียบหรูดูดีนะคะคือแบบนี้พี่
บางคนชอบแบบถามไงเนื้อผ้าอะไรอะไรเงี้ยเนาะเราก็จะอธิบายให้ฟังนะคะว่าเนื้อผ้าเนี่ยรวมนะคะ
รวมเลย มีอะไรยังไงบ้าง
โอ้โหเนี่ยพี่ผ้าลูกไม้อย่างเงี้ย ลูกไม้แน่นๆแบบ เต็มๆเลยตัวนี้ โอ้โหอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรซิลเหรอซาตินเหรอ
ผ้าซาติน
โพลี สวยมากตัวนี้ ผู้ดี
ดูจ้ะ
ผู้ดีแบบ ใส่แล้วรวยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวใส่กระดุมก่อน ใส่ไม่เป็นละ
ตัวไหนเปื้อนนะพี่ๆเอาไปซักได้นะคะ
ดูดิ ตัวนี้แบบ
โอ้ยผู้ดีเนาะเนี่ยถ้ารีดมามันจะแบบดูดีอ่ะพี่
ผู้ดีรีดขึ้นมาโคตรสวยเลย
คอเนาะ
เขาใส่ยังไงวะ
คอเป็นยังไง
อ๋อนี่ไง
กระดุม
เนี่ย โอ้โห ดูแบบ ผู้ดีมีราคา
ยกทั้งแสนหนึ่งที อุ้ยตัวนี้สวยตัวนี้เป็นเชิ้ต
เนี่ยดู
คอสวยนะคอปัก
สีสวยด้วย
สีเหมือนสีชมพูกลีบบัวคุณพี่ ตัวนี้เป็นเชิ้ตแล้วก็ปักปักน่ารักจังเลยอ่ะ
ให้ดูทุกตัวจ้ะสวยก็ให้ดูไม่สวยก็ให้ดูจ้ะ
อุ้ย พี่ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะถ้าใส่กับกางเกงกาปีผ้าหรือกาปียีนเรานะเลิศมากเลยตัวเนี้ยเอาไปขายคู่กันได้เลย
ซาร่า ให้ดูซาร่าโอ้โห
โอ้โหดูดิ ดูสีตัวนี้สวยมาก มันช่างสะกดใจ
ซับก็มีนะพี่ ให้ดูยันซับแหละ
จริงๆไม่เอาออกนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะติดไปอยู่แล้วไม่รู้ลูกไหนนะพี่เราก็จะให้ดูเลย
เนี่ย
ลูกค้าเอาไปจะได้ไม่ตกใจเนาะ อะไรในรีวิวมีอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะพี่อ้าวมี
ให้เห็นหมดนะบอกก่อนนะ
<laughs> เพราะเราให้ดูหมดจ้า
ลูกค้า โอ้โหลูกไม้จ้ะ
สวยจังเลยอ่ะ
มาเยอะ
เนาะ พี่เจนเขายังไม่เอาบิลค่าน้ำแข็งมาให้เลยนี่ ของเดือนที่แล้วอ่ะ
น้ำแข็งเหรอ
เอามาให้ยัง
เนี่ยค่ะโอ้โห
อย่าลืมทวงเขานะพรุ่งนี้ ให้มาแล้วเหรอ เออ เออ
เนี่ยชีฟอง สวยเชียว 1,500
1,500ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
1,500ให้ดูทุกตัว
โอ้ นี่นึกว่ากระสอบ 3,500 รีวิวดีขนาดนี้นะคะ
รีวิวละเอียดยิบยิบเลยพี่
สีเหลืองสวยจังเลยอะ
อุ้ยซาร่าอีกแล้วค่ะ
ใครเจอแบรนด์จะเอาไปแยกทำราคาก็ได้นะคุณพี่มีคนซื้ออยู่แล้วแหละ
น่ารัก มุ้งมิ้ง
โอ้ยเหลืองแบบ
โอ้โหสวยด้วยนะดูคอดิ
สไตล์เก๋ไก่ไม่ซ้ำใครจ้ะ
โอ้
ตัวนี้มันอะผ้าเหมือนเลยอนอะพี่มันจะยับยับนะ
น่ารักว่ะ
ถ้ารีดมันจะเป็นทรงเลยอะ
เนี่ย น่ารักจัง
ต้นทุนถูกอะประมาณ 6-7 บาทเอง
ดูสิ น่ารัก
โอ้ยเนี่ย รีดอะรีดนิดเดียวเท่านั้น ลูกค้า ขายยังไงก็กำไรนะ ต้องรู้จักคัดจักแยกนะพี่
ดูสิ ลายดอก
สวยมากสวยน้อยนะ แยกทำราคาได้เลยนะจ๊ะ
เนี่ยลูกค้าบอก เอาหางไปเทที่ตลาดได้มา 15,000
โอ้โห
หางอย่างเดียว
โอ้โหลูกค้า
ขายตัวละ 20
พี่เจน
เอายีนแบรนด์จิงโจ้
อุ้ยตัวนี้เป็นเชิ้ต โอ้โห กระดุมยังวินเทจเลยลูกค้า เนาะ เลิศจังเลย นึกว่าน้องคนหล่อมา
น้องไม่มาเองละ น้องให้ ลูกน้องมาแทน
ให้แต่สมุน <laughs> มือขวา มือขวามา โอ้โห วินเทจ อุ้ยมันมากองอยู่ท้ายๆเนาะ พี่ดูดิ เลิศจังเลยอ่ะ โอ้โห เธอ
ให้ดูยันตัวสุดท้าย
อันนี้ว่าซาเช่ปะเนี่ย
<laughs> โอ้โหตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็
กี่บาทเข้าไปจ้าคุณขา
ใส่เองไปเลย
1,500 ใครสนใจมาพี่แคปหน้าจอมาเลยค่ะ รับ1กระสอบได้เลยคุณพี่ ใครจะรับแคปหน้าจอทักหาแอดมินเลยนะคะ 1,500 บาท เป็นรุ่นที่ลูกค้าสามารถเอาไปต่อยอดต่อทุนกันได้ดีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ